ผลใหญ่เพิ่งโดนขโมยไปกูได้ผลใหญ่ใหม่เฉยจะรั่ว นี่สูตรใช้แค่ master นะน้อง เท่าไหร่วะ26 ล้าน เหล็ก อุ๊ยน้องคิสึไม่เต็ม เล่นโกโชว์เฉยๆนะผมโกรปการ์เด้นนะผม สัตว์เลี้ยงกูไอ้ นี่แค่ master นะเนี่ยแดนใหญ่เฉย เสียดายไม่ติดโกต้องไปยืมเพื่อนเนี่ยนี่แต่ผมไม่ยืมแล้วครับไม่งั้นเพื่อนมันจะเล่นกู <laughs> เดี๋ยวแลกกับจิ้งจอกเลย วันนี้เราจะมารีวิวความสามารถของจิ้งจอกจักระ ครามะ คอรอปคิสเนะและพลิสเมติกนะครับผม ชื่อมันชื่อว่าอะไรวะ ความสามารถคือทุกๆ 20.44 นาทีเนี่ย จะทำการ มอบสถานะแก่ พืช 9 สถานะ ไม่ใช่สิ 9 สถานะเฮียอะไรกู <laughs> หลอนแล้ว อะไรกันเนี่ย ที่พืช9พืช มีโอกาส 20% ทำให้พืช9พืช แม่งกูลืมไปอังกฤษแม่งต้องอ่านกลับหลังนี่ว่าภาษาอังกฤษอะถ้าจะแปลไทยมันต้องกลับหลังนี่ว่า 20% ที่จะทำให้ ผลไม้ติดสถานะทั้งหมด9ผลแต่ยังไงมันก็จะติดแค่ผลเดียวอยู่แล้วการันตีครับผม สถานะคือครอบจักระ ชักขะดีกูคนตกอังกฤษนะ <laughs> กูคนตกอังกฤษนะ กับคอรอบฟอกไฟจักระ สามารถของคิสเน่นะผมถ้าเป็นไอหางแดงอ่ะมันจะเป็นความสามารถในการขโมยแล้วก็ติดสถานะแต่อันนี้คือมันจะมอบสถานะให้เรามันเป็นขั้วตรงข้ามกันนั่นแหละ ระหว่างขโมยกับให้สถานะ ไม่ใช่มันติดเวทถ้าโบนั้นใหญ่กูไม่ติดเวทนี่ฮานะ แป๊บเดี๋ยวผมจำชื่อมันก่อน ไปเซิร์ช Google ก่อนแม่งชื่ออะไรวะ Oh my god.
มีมี่
ว้าว คิซึเนะตัวเมียว้าว
มีมี่
โอ้โห คิซึเนะตัวเมียเฮีย กูได้จิ้งจอกตัวเมียไอ้สัสอีมิมี่ มิมี่ มิมี่ ลูก ลูกกู <laughs> อีมิมี่ โอ้แหลก แหลกจัด เซิร์ช Google แล้วกูแหลก โอเค อีมิมี่ลูกว่า แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปปั่นป่วนคนกัน ในเซิร์ฟ Public ก็ผลยักษ์ขนาดนี้นะ ผมคงต้องเปลี่ยนเป็นสวนสองก่อนอ่ะชิบหายแล้วอีก1 นาที 49 วิ ผมจะเปลี่ยนเป็นสวนที่สองได้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสวนที่สองสวนที่มีแต่บลูเบอร์รี่ปุ๊บผมจะเข้าเซิร์ฟปกติเลย <laughs> บลูเบอร์รี่มันคงไม่มีใครขโมยอ่ะ หรือถ้ามีก็กูก็ไม่เสียดายอ่ะ แค่บลูเบอร์รี่อย่างเงี้ย ปลูกใหม่ได้สัตว์400อ่ะ มันคงไม่มีใครเสีย37 Robux เพื่อบลูเบอร์รี่หรอก ไม่คุ้มอ่ะ กูเลยอยากรู้ เยสอีก30 วิ อีก25ครับผมเขาดาวเลย <laughs> มาซะเป็นเขาดาวเลยมึง เดี๋ยวผมจะเข้าเซิร์ฟปกตินะครับ ถ้าผมเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ เพราะว่าผลยักษ์อย่างเงี้ย มีโอกาสโดนปล้นสูงมาก ถึงราคามันจะแค่20 ล้านอยู่ก็ตาม เป็นการสกัดไง ไม่ให้เขาเทพ50ปุ๊บ น่าจะพอ น่าจะ51 วิมั้ง ตอนนี้40กว่าละ ชึบชึบชึบ ป้างสวนสอง คิซึเนะเลี้ยงไว้อย่างนี้แหละ ปล่อยไอ้พวกแม่งอิจฉาไป ริษยา แม่งจอฟ้าเลยสัส ไอ้เหี้ย ค่อยๆโหลด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ตอนถ่ายคลิปมันก็เป็นอย่างนี้แหละ หาบิดคน หาบิดคนไทม์ครับผม